สบ,บายดีเนาะเดี๋ยววันนี้พ่อมาเบ่งไปทำคล้องเนาะอันนี้กาเวลาประมาณเก้าโมงปลายกันเสาร์เนาะนี่นี่ผูมะโล่งเนาะผู้เสลาเนาะนี่ผู้ผูมะโล่งเธออันนี้แไปท,ทำคล้องเนาะอันนี้กาทำเสีโดนเนาะตัวเป็นจุดแบง่งเนาะ เดี๋ยวนนบบวนันนี้ก็บอลยางท้มบิวเนาะอันนี้ก็ถือว่าบอลคล้ายเครื่องพ่นเนาะนี่แต่ว่าบอลเปิดเนาะลายหันกับบอลเปิดเนาะเดี๋ยวพาลงไปเบิร์นหลุมเนาะเจไรเนาะนี่แม่นแทางลุงเนาะ